สนับสนุนโดยเครื่องสำอางมิสทีน บรรยากาศยามเช้าสบายๆที่ดุสเซลดอร์ฟวันนี้ Hey We Go เริ่มด้วยวันสดใสในตลาดกลางเมือง ที่มีของขายมากมายหลายชนิด ทั้งผลไม้ ขนมปัง ดอกไม้สีสันสดใส ชวนให้เราเดินกันอย่างเพลิดเพลิน เปิดสมองปลอดโปร่งกันได้ดีทีเดียวค่ะ
Here is on trial. It's just a turn around and we go. Oh, well, and we go on, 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 on. Tick tock, I want to rock you like the eighties. Cock blocking isn't allowed. Tugboat Sheila is into memorabilia. Who said three is a crowd? We better get it on the go. Hey now, we've got to make it rain somehow. She told me to and showed me what to do. A Maggie makes it.
คุณผู้ชมครับวันนี้เป้จะพาคุณผู้ชมเดินทางไปยังเมือง Nurnberg ครับโดย Rail Germany Deutsche Bahn การรถไฟของเยอรมันครับแต่รถไฟขบวนนี้ครับไปไม่ถึงที่เมือง Nurnberg ครับต้องไปเปลี่ยนสถานีกันที่เมืองโคโรนเดี๋ยวคุณผู้ชมตามเป้ไปนะครับนะเพื่อจะไปดูว่าเป้จะไปเปลี่ยนขบวนรถไฟกันที่เมืองโคโรนกันยังไงครับ
You wanted control, so we waited. I put on a show.
มหาวิหารแห่งเมืองโคโลนครับคุณผู้ชมครับอันนี้ก่อสร้างด้วยศิลปะโกธิก สวยงามมากครับแล้วก็ถือว่าเป็นมหาวิหารที่ก่อสร้างด้วยศิลปะโกธิกที่สูงเป็นอันดับสามของโลกนะครับ เราก็ต้องเรียบเรียง สมัยของศิลปะการก่อสร้างด้วยที่คำว่าโกธิกเนี่ยมันแปลว่าเปลวไฟครับ ส่วนแล้วจะมีวิหารแล้วก็สิ่งก่อสร้างในยุคแบบนี้ส่วนใหญ่ก็คือในช่วงยุคกลางของยุโรป คุณผู้ชมครับเดี๋ยวต้องไปที่ชานชาลาหมายเลขสี่นะครับ ก็ต้องลงไปข้างล่างก่อนฮะ มีเวลา ที่จะขึ้นขบวนใหม่เนี่ยครับก็เพียงแค่สิบนาทีนะฮะแต่ก็ทันครับ ชิวๆฮะมากับ Hey We Go เมืองโคโลนก็เป็นเมืองใหญ่นะครับแล้วก็เป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางมาเที่ยวกันมาก แล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับในเมืองนี้นะครับน่าจะเป็นเมืองสำคัญมีการจัดแสดง งานแสดงสินค้านานาชาติต่างๆเยอะครับนะฮะปีหนึ่งปีหนึ่งก็มีด้วยกันหลายงานครับทำให้เมืองนี้มีนักท่องเที่ยวแล้วก็นักธุรกิจ นะเกือบจะทั่วโลกครับนะเดินทางมายังโคโลนครับ เขาจะทำทางใต้ดินนะครับใต้ชานชาลานะครับ เราไม่สามารถที่จะกระโดดข้ามชานชาลาหนึ่งไปอีกชานชาลาหนึ่งไม่ได้นะครับและที่นี่ ต้องลงมาที่ชั้นล่าง แล้วก็จะไปชานชาลาที่สี่ครับนะอยู่ทางซ้ายมือครับ
Like Jagger. I don't need to try to control you.
นะครับเพื่อความมั่นใจอีกครั้งหนึ่งครับเป็น double check ฮะ นี่เป็นขบวน ไอ ซี อี หกสองเจ็ด เวลานะครับที่ออกตามนี้ฮะปลายทางครับไปที่เมืองมุนเชิญ แต่เราต้องลงก่อนนะครับ ก็คือว่าปลายทางของขบวนเนี่ยไปที่มุนเชิญชานชาลาที่สี่
I won't show you twice. Head to toe, ooh, baby, run me right.
ตอนนี้เป้อยู่บนรถไฟนะครับขบวน ไอ ซี อี เพื่อจะพาคุณผู้ชมเดินทางต่อไปยังเมืองนุนแบกครับ เมืองนุนแบกนี่จะมีความสวยงามแล้วก็มีเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์อย่างไร ยังไงคุณผู้ชมติดตามชมเป้ต่อไปนะครับ Here we go.
She needs to find some peace of mind. She looks for love, but there's no guarantee. Searching for a sweeter destiny. Mm-mm. Making plans, left her cares away. Loneliness.
ตอนนี้เป้เดินริมเลาะรอบรั้วเขตกำแพงเมืองเก่าของนุนแบกครับ เมืองนี้เป็นเมืองเก่าตั้งแต่ยุคกลางของยุโรปฮะ ตั้งแต่ศตวรรษที่สิบเอ็ดตอนนี้คุณผู้ชมกับตัวเป้เองอยู่ศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดครับศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดคุณผู้ชมลองคิดดูกันว่าในบางส่วนของกำแพงเมืองเก่าแล้วก็ด้านในรอบรั้วของกำแพงนั้นจะมีอายุกี่ร้อยปีแล้วครับ ก็คำนวณแล้วก็ น่าจะสักประมาณ เก้าร้อยถึงพันปีฮะ
Now look here, I'm sorry. I can't afford a Ferrari. But that don't mean I can't get you there.
I guess he's an Xbox and I'm more Atari. Mm, but the way you play your game ain't fair. I pity the
ตอนนี้เป้พาคุณผู้ชมเดินผ่านกำแพงเมืองเก่านะครับ
fool.
ตอนนี้เรายืนอยู่บริเวณเขตด้านในตัวเมืองครับ ยังไงแล้วคุณผู้ชมตามเป้ไปนะครับ จะพาไปจุดบริเวณที่เป็นเมืองเก่าจริงๆ และรถไม่สามารถเข้าไปได้ครับ เพราะว่าต้องเดินเท่านั้นนะครับ เป็นถนนคนเดินครับ
The girl I love, and I'm like, fuck you. I guess the change in my pocket wasn't enough. I'm like, fuck you.
หลังจากที่พาคุณผู้ชมเดินผ่านประตูเมืองครับ ก็เข้าสู่ป้อมลุดวิกสตอร์ จากนั้นก็เดินผ่านถนนลุดวิก แล้วก็เข้าไปยังบริเวณที่เรียกว่าถนนคารินสตัฟ แล้วก็บริเวณด้านหน้าของนักบุญเซนต์โลเรนซ์ จากนั้นพาคุณผู้ชมเดินผ่านครับเข้าไปเขตตัวเมืองชั้นใน ผ่านสะพานเมืองเก่า เข้าสู่บริเวณตลาดครับ ซึ่งบริเวณนี้ช่วงตลอดเดือนธันวาคมก่อนคริสต์มาสจะมีเทศกาลเป็นตลาดคริสต์มาสที่ใหญ่ที่สุดตลาดหนึ่งของยุโรปครับ จากนั้นก็จะเดินผ่านศาลาว่าการเมือง แล้วก็ตรงเข้าสู่จุดหมายปลายทางสำหรับวันนี้ที่ Hey We Go จะพาคุณผู้ชมไปชมครับ
Ooh, I really hate your ass right now.